เกษตรกรเตรียมจับตามติครม.ประกาศราคาอ้อยขั้นต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงสำคัญที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ เริ่มเตรียมความพร้อมเข้าสู่ฤดูการหีบอ้อย โดยขณะนี้เหลือเวลานับถอยหลังประมาณ สามสิบ วัน ก่อนที่จะมีการประกาศราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นปัจจัยชี้ขาดรายได้หลักของชาวไร่อ้อยกว่า สามแสน ครัวเรือนคาดการประกาศราคาอ้อยขั้นต้นก่อนเปิดหีบทค ตามปกติแล้ว การกำหนดราคาอ้อยขั้นต้น จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กน และคณะรัฐมนตรี ครม เพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนการเปิดหีบอ้อยอย่างเป็นทางการ ซึ่งมักจะอยู่ในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปี ความสำคัญ การประกาศราคานี้จะทำให้ชาวไร่อ้อยทราบราคาการันตีเบื้องต้น ราคาอ้อยที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส เพื่อเป็นฐานในการวางแผนการเก็บเกี่ยวและค่าใช้จ่าย ช่วงเวลาจับตา การประชุมกนเพื่อเคาะตัวเลข และการนำเสนอครม.จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ถึงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวไร่เผชิญความไม่แน่นอนสองเรื่องใหญ่ การประกาศราคาอ้อยขั้นต้นในปีนี้มีความท้าทายสูง เนื่องจากปัจจัยเสี่ยงสองด้านที่ชาวไร่อ้อยกำลังรอความชัดเจน ราคาอ้อยขั้นต้นส่อลดลง จากการคาดการณ์แนวโน้มราคาน้ำตาลโลกที่ผันผวน และมีทิศทางเกินดุล ประกอบกับค่าเงินบาทที่แข็งค่าทำให้มีการคาดการณ์ว่า ราคาอ้อยขั้นต้นในปีนี้จะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตันอ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความชัดเจนเงินสนับสนุน หนึ่งร้อย บาทต่อตัน แม้ว่าจะมีข่าวดีว่ารัฐบาลจะเพิ่มเงินชดเชยการตัดอ้อยสดเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อตันอ้อย รวม หกสิบเก้า บาทเดิม และ สามสิบเอ็ด บาทจากกองทุน แต่ชาวไร่อ้อยยังรอมติครม.อย่างเป็นทางการ เพื่อยืนยันการจ่ายเงินสนับสนุนก้อนนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจลงทุนตัดอ้อยสด เพื่อลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า คำแนะนำสำหรับชาวไร่ ในช่วง สามสิบ วันนับจากนี้ ชาวไร่ควรเน้น เร่งบำรุงคุณภาพอ้อย ควบคุมการให้น้ำในระยะสุดท้าย เพื่อให้อ้อยมีค่าความหวาน ซี ซี เอส สูงสุด เพราะราคาอ้อยที่ได้รับจริงจะขึ้นอยู่กับค่า ซี ซี เอส ที่สูงกว่า สิบ เตรียมการตัดอ้อยสด วางแผนการใช้รถตัดอ้อย หรือแรงงานตัดอ้อยสดอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้รับเงินสนับสนุน หนึ่งร้อย บาทต่อตัน และหลีกเลี่ยงการถูกหักน้ำหนักสิ่งปะปน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย สน ต้องเร่งสรุปข้อมูลราคาน้ำตาลตลาดโลก และนำตัวเลขราคาอ้อยขั้นต้น เสนอกนและครมโดยเร็วที่สุด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวไร่อ้อยก่อนฤดูหีบจะเริ่มขึ้น